เมียเมียในโพสต์นี้คุณอยากให้สามีรู้ข้อไหนมากที่สุดบอกได้เลยไม่ต้องเกรงใจเพราะบางทีสามีไม่ได้ไม่รักแต่เขาอาจไม่รู้ว่าตรงไหนที่เมียแบกอยู่เงียบๆลองเลือกในใจสิหนึ่งอยากให้รู้ว่าฉันเหนื่อยโดยไม่เคยได้หยุดเลยสองอยากให้รู้ว่าฉันไม่ต้องการเงินเยอะแค่ขอคำว่าขอบคุณสักคำสามอยากให้รู้ว่าฉันสวยไม่ทันทีแต่ฉันอยู่ทันทุกเรื่องของบ้านสี่อยากให้รู้ว่าฉันอยากมีมุมของตัวเองบ้างไม่ใช่แค่มุมของทุกคนห้าอยากให้รู้ว่าแค่กอดในวันที่ฉันดูโทรมก็ช่วยชีวิตฉันทั้งวันสรุปนะครับเมียไม่ต้องการ perfect เมียแค่อยากมีพื้นที่ปลอดภัยให้เธอเป็นเธอโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกและถ้าบ้านหลังนั้นถูกจัดให้เคารพพลังของภรรยาแบบจริงจังทั้งโชคความรักและพลังงานดีจะไหลกลับเข้าบ้านแรงแบบไม่ต้องพยายามแชร์โพสต์นี้ให้สามีเงียบๆและแอบดูว่าเขาฟังข้อไหนแล้วเงียบไปนานที่สุดหรือถ้าอยากเริ่มต้นให้บ้านส่งพลังเสริมเมียอย่างแท้จริงคอมเมนต์คำว่ารักทุกเวอร์ชั่นของเมียและผมจะส่งเคล็ดลับจัดพลังบ้านให้เมียกลับมาเป็นศูนย์กลางโชคได้ทุกวันเพราะสามีอาจไม่เข้าใจคำพูดแต่พลังของบ้านจะช่วยพูดแทนทุกความรู้สึกที่เมียไม่กล้าบอกเอง